ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายสยาม ศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และรับชมการซักซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางน้ำ และร่วมปล่อยขบวนกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ ในการเตรียมความพร้อมด้านการจัดการสาธารณภัย เพื่อบูรณาการสนธิกำลัง หากมีสถานการณ์สาธารณภัยเกิดขึ้น ก็จะสามารถออกไปปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยได้อย่างรวดเร็ว สามารถลดความสูญเสียทั้งด้านชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายนิติพัฒน์ ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และนายณัฐพงศ์ คำวงปิน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ในการนี้มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วยนะ สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ค่ายประจักษ์ศิลปาคม ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง